ไม่ขาด Und das?
Finger weg.
ยายสามาตัดผ้าค่ะผู้ชม พอดีคนสั่งหน้ากากเยอะ เดี๋ยว ขอตัวไปตัดผ้าก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะ Oh, falsch runter. วันนี้ตัด 35 ผืนค่ะ เพื่อนๆทุกคน เอามาเย็บต่อ นี่สีแดง สีแดง ให้กับพวกทำงานข้าราชการเขาสั่ง วันนี้ยายสาเย็บให้กับร้านขายกัญชา เขาสั่งหน้ากาก ประมาณ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 30 30 ผืน ประมาณ 30 ผืน ร้านกัญชานะ เดี๋ยวว่าจะไปถ่าย จะไปขอเขาถ่ายอยู่ ถ่ายคลิปมาหน้า ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดู แต่ว่า ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่า เพราะว่าที่นี่เขาเยอรมันเนาะ ไม่ค่อยจะให้ถ่ายอะไรง่ายๆหรอก ยากนิดนึง <laughs> ลองไปถามเขาดู อยากไปเห็นร้านเขาด้วยแหละ เขามีอะไรบ้าง <laughs> พอได้มากันโควิดได้บ้างไหม ยาเขาอะนะ กันโควิด กันโคโรนาระบาด ได้ข่าวว่าเพื่อนที่อยู่ในตลาดอยู่ในเมืองใหญ่นะ เขาติด เพื่อนคนไทยนะ เขาติดโควิด เขาติดโควิด ยังไม่ได้ถามข่าวเขาเลยว่าเป็นยังไงบ้าง แต่มีคนเขาส่งข่าวมาอีกทีนึงนะ เขาบอกมาว่าอย่าไปในเมืองนะ เพราะว่าคนติดเยอะ ยายสาก็กักตัวเย็บผ้าเย็บหน้ากากมั่ง เดินไปดูปลามั่ง เดินไป ดูมะเขือเทศมั่ง กลับมาก็มาเย็บผ้ามั่ง โอ้ย ชีวิตวนอยู่ตรงนี้แหละ ยะหนอ ยะแบบแรกหนอ ไม่ มันเกยกึดเกย มันเกยกึดทาเวนังยะเลย นังโลก โลกทุกวันนี้นะ โลกสมัยนะ มันเกยกึดทาเวยะเลย กึดโตก็เศร้า โอ้ย เศร้า ก็ไว้เศร้าเวียดเลยเนาะ หน้าที่เราก็ทำงาน ทำงานเพื่อความอยู่รอดเนาะ วันนี้ยายสาก็ได้ยินข่าวก็เหมือนเศร้าๆเนาะ บ๊ายบาย เพื่อนๆ รักษาสุขภาพนะ